สวัสดีค่ะ มาเปิดคลิปก็คือหลายคนน่ะถามว่าทำไมกดติดตาม เอาหนวด ทำไมกดติดตามช่อง YouTube เราไม่ได้ ทำไมมันขึ้นว่า ลงชื่อเข้าใช้ ซึ่งเราก็เคยเจอปัญหานี้เวลากดติดตามคนอื่นที่เขาแชร์ลงมาใน Facebook นะคะ ก็เลยอยากจะมามาบอกมาแชร์เพื่อนๆว่า เวลาเราจะกดติดตามอ่ะ เราต้องเข้าไปเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ เดี๋ยวมาดูคลิปกันเลยนะคะ แชร์มาที่ Facebook นะคะ เรากดถูกใจไม่ได้จะขึ้นแบบว่า ลงชื่อเข้าใช้ เราก็ไม่ต้องกด เรามากดที่จุดสามจุดข้างบนนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนมาที่
คลิปเปิดใน YouTube
แค่นี้ค่ะ เราก็กดถูกใจ YouTube ได้เลยของช่อง แต่ละช่องที่แชร์มา ค่ะ แค่นี้เองก็ได้แล้วก็ไปติดตามช่อง Up and Down Channel ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ